เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงช่วงที่3ของนัดกับหมอนะคะช่วงที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วเรื่องของว่าภูมิแพ้นั้นมีเกิดมาจากอะไรบ้างเราก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ยังไงบ้างนะคะแต่เมื่อกี้ค่ะอาจารย์บอกว่ายังมีภูมิแพ้อีกหนึ่งตัวด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะที่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามันมี
ใช่ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟังนะคะก็คือมีรุ่นน้องพยาบาลท่านหนึ่งเนี่ยนะคะก็มาหาอาจารย์เขาบอกเขาเป็นภูมิแพ้นะคะก็คือเขาจะคันคอมากเลย
ค่ะ
ครับ
ไอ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 ตลอดเวลานะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็บอกอ๋อจับมือกัน <laughs> แมะใช่ไหมคะปรากฏว่าเขาเลือดน้อยนะคะก็คือ
แม่
ไม่ใช่ภูมิแพ้ธรรมดาก็คือเป็นภูมิแพ้แบบมีไรฝุ่นถูกไหมฮะเราก็แก้ปัญหาโดยการล้างระบบแล้วก็ให้กินฮอร์โมนเพศหญิงธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะเขาก็หายเลือดขึ้นมาเต็มมืออุ่นนะคะแล้วก็อาการภูมิแพ้ก็หายไปนะคะหลังจากนั้นอีกสักปีหนึ่งนะคะเขาก็มาหาอาจารย์อีกตอนนี้หนักเลยค่ะคือเป็นทั้งผื่นนะคะแล้วก็ผื่นเนี่ยคือทั้งตัว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อันนี้ออกหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการแบบภูมิแพ้มากๆเลยอาจารย์ก็บอกเอ้าเอ๊ะแล้วเป็นอีกได้ยังไงนะคะเพราะหนึ่งก็คือจับละเลือดเต็มนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วอาจารย์ก็พอดีมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เขาอยู่กระทรวงนะคะกระทรวงสาธารณสุขนะคะเขาก็ทำเรื่องภูมิแพ้แอบแฝงนะคะอาจารย์ก็เลยบอกน่ากลัวต้องไปเทสละนะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ภูมิแพ้แอบแฝงเนี่ยนะคะก็คือว่า คุณอาจจะแพ้ของที่คุณทานทั่วๆไปเลยนะคะ
อ
แต่
ซึ่งไม่รู้
ื ม
เราไม่รู้ตัว
เราไม่รู้ตัวนะคะ
ไม่ทราบเลยอืม
ที่นั่นน่ะแลบเนี่ยเขาจะเทส220ชนิด
โอ้โห
โอ้
220 ชนิดค่ะก็คือเททั้งข้าวที่ทั้งคือธัญพืชนะคะพวกนมทั้งหลายแหล่นะคะแล้วก็ผลไม้อาหารทะเลเนื้อสัตว์ทุกชนิดผลไม้ทุกชนิดผักทุกชนิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าน้องคนนั้นเนี่ยนะคะน้องพยาบาลคนนั้นนะคะแพ้ข้าวค่ะ
อู้ข้าว
แพ้ข้าวเจ้าค่ะ
อาหารหลักของคนไทย
อาหารผักของคนไทยนะเขาต้องเปลี่ยนไปกินข้าวเหนียวนะคะ
อ๋อ
ไปแพ้ได้ยังไงอาจารย์
เขาแพ้แล้วเขาแพ้เหมือนกับสะสมมานานนะคะพอมันระเบิดเนี่ยถึงเวลาเขา 40 กว่าแล้วไงฮะ
ค่ะ แต่คือว่า เหมือนคือเขาแพ้ไม่มาก
เป็นแล้วก็เป็นแบบเยอะมากเลยตอนเป็นมา
แล้วเพราะอะไรอาจารย์ถึงแพ้ข้าวเจ้าเพราะอะไรเพราะข้าวเจ้ามันมีอะไรถึงแพ้
อ๋อ
ไม่ค่ะเป็นภูมิแพ้แอบแฝงไงฮะหมายถึงว่ามันเป็นอาหารธรรมดาเลยซึ่งไม่ควรจะแพ้แต่ว่าเนื่องจากร่างกายของเขาเนี่ยนะคะปฏิกิริยาของร่างกายของเขาเนี่ยทำให้แพ้ตัวนี้แล้วเขาแพ้ยีสต์นะคะซึ่งตลกมากคือเขาเป็นคนที่ชอบทานครัวซองมากค่ะอาจารย์รู้เพราะว่าครัวซองเจ้าไหนอร่อยเขารู้หมดเลยทั่วกรุงเทพ
อ๋อ มันมี ประเภทครัวซองนี่คือประเภทขนมปังปะ
ค่ะ มียีสต์
ขนมปังมียีสต์เนี่ย
ใช่
อืม
ฮะเขาชอบมากปรากฏว่ามีหน้าเขาถึงแพ้มากๆเลย
ใช่ อ๋
อ
ปรากฏว่าเขาไปื
อ
ม
ตรวจนะคะแล้วก็เอาใบรายการมาให้อาจารย์ดู
อืม
30 อย่างค่ะอันนี้30 อย่างนี่คือห้ามทานเลยนะคะ6 เดือน6
อืม
เดือนถึงปีหนึ่งห้ามทานแล้วก็อีก10กว่าอย่าง
อืม แล้วหลังจากนั้นเขาทานได้ไหมคะ
คือเขาก็พอเขางดปุ๊บเนี่ยอาการทั้งหมดหาย
อืม
นี่ทีเด็ดมากเลยเสร็จแล้วก็
ที่เด็ด
อีก10 กว่าชนิดเนี่ยคือให้กินภายใน3
ครับ
เดือนแต่ว่าให้กินแบบนิดๆหน่อยๆนะคะก็คือเหมือนกับให้กินค่อยๆวนๆนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็อีก100 กว่าชนิดเนี่ยนะคะกินได้ทานได้ <laughs> ไม่
แพ้เพิ่งเคยเห็นนะ
อืม
แพ้เนี่ย
โอ้แพ้
แพ้ข้าว
เป็นเยอะมากเดี๋ยวนี้คน
ข้าว
ที่รักษาภูมิแพ้แล้วแล้วก็อาการภูมิแพ้ทั้งแพ้ธรรมดาภูมิแพ้ธรรมดาแล้วก็ภูมิแพ้ไรฝุ่นแล้วเนี่ยนะแล้วมีอาการภูมิแพ้อีกเนี่ยจะต้องไปนู่น เลยค่ะไป test เข้าแลบไปเลย220ชนิดเนี่ยจะได้รู้ว่าคุณควรจะงดทานอะไรควรจะทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คนที่เป็นภูมิแพ้แบบไม่ทราบสาเหตุ
จะได้ไม่เป็นภูมิแพ้
อาจารย์เค
แล้วอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะ
ยเจอเคสงี้ไหมฮะแพ้ทุกอย่าง ไม่ต้องกินอะไรแล้ว
<laughs> แพ้ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไม่ต้องกินอะไรชาตินี้ไม่ต้องกินอะไรแล้วอยู่เฉย
อันนั้นยากเลย
ยังมีอีก 100 กว่าชนิดค่ะที่ไม่แพ้ค่ะ
ๆโอ้ ย
ต้องมีบ้างแหละแหม
เหน็ดเหนื่อย
แพ้หมดเลยนี่คงลำบากเลยนะ
เหนื่อย
คือเอาเป็นว่าใคร
<laughs> เขาจะมีเทสออกมาทั้งหมดเลยค่ะว่า
ค่ะ
แล้วไอ้ตัวที่30กว่าชนิดที่กินไม่ได้นี่เขาจะมีให้พกติดกระเป๋าเลยนะ
อืม ประเภทชีวจิตไง
เอออาจารย์แล้วการ test นี่ต้อง200กว่าชนิดนี่เขา test ยังไงคะ
เขาเป็นแลบเลยค่ะเป็นแลบใหญ่มากนะคะ
คือเราจะต้องไปทานทั้ง200ชนิดหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะเขาจะเจาะเลือดเลยค่ะเจาะเลือดแล้วเข้าแลบทีเดียวนะคะเจาะเลือดนิดนึงนะคะแล้วก็
อ๋อ เออ ง่ายนะ อืม
จานนี่อะไรอ่ะจานอะไรอ่ะ
เข้าแลบทีเดียว สับปะรดค่ะน้ำตา
ผมแพ้สับปะรดนะฮะอาจารย์ขอกินผมกินเลยดีกว่า
<laughs> แพ้มากเลยใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะ
แพ้อะไรคะอยากกิน
ตอนนี้ วิธีรักษานะคะของวิธีดูแลสุขภาพใน
แพ้อะไรกินนั่นเลย อืม
ลักษณะของคนที่เป็นหวัดง่ายภูมิแพ้หอบหืดอะไรพวกนี้นะหรือ
ครับ
ค่ะ
ภูมิแพ้แอบแฝงก็ตามเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งนะคะควรจะทานพวกนี้แหละค่ะนะคะพวก
ผลไม้
ผลไม้สดทั้งหลายแหล่นะคะฝรั่งมะละกอสับปะรดนะคะเพราะว่ามันจะมีวิตามินซีเยอะ
อันนี้นี่คือ อันนี้เป็นวิธีการรักษาด้วยธรรมชาติบำบัด
นะคะ ธรรมชาติบำบัดค่ะ
อ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการรักษาแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านนะโทรมาได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
024033456 นะครับโทรมาได้เลย
ค่ะ นะคะก็คือวิธีการรักษาเนี่ยนะคะเราก็คือต้องหมั่นทานผักผลไม้เยอะๆนะคะแล้วก็อย่าทานพวกอาหารแปรรูปทั้งหลายแหล่นะคะ
ชอบเลย
อาจารย์ครับ
พวกบะหมี่สำเร็จรูปพวก
อืม ปลาป๋อง
จังฟู้ดทั้งหลายแหล่ปลากระป๋องทั้งหลายแหล่พวกนี้มีสารกันบูดหมดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
อ๋อพวกอาหารกระป๋องพูดง่ายอาหารกระป๋องอาหารสำเร็จรูป
นะคะ ใช่นะคะอาหารกระป๋องเนี่ยก็พยายามทานอาหารสดนะคะแล้วก็
อืม
ถ้าคนอายุน้อยก็กินสดเยอะๆคนอายุมากขึ้นก็กินอาหารที่เป็น อบเป็นอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเป็น
อ๋อ
อืม
ผักก็เป็นผักลวกผักต้มอะไรไป
ค่ะ
ครับต้ม
นะคะได้
อาจารย์เขามีแยกไหมครับจำแยกไหมครับว่าอ่ะเป็นภูมิแพ้ชนิดสมมุติเป็นภูมิแพ้ชนิดไรฝุ่นเป็นภูมิแพ้อากาศแพ้
ค่ะ
อะไรก็ตามแต่มีแบ่งแยกไหมว่าควรทานตัวนี้ไม่ควรทานตัวนี้
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ
น้องแพรนี่ออกแนวหิวนะออกแนวหิวไปหน่อย
แหมกล้องอย่าเพิ่งจับสิคะกำลังอร่อยเลย
<laughs> ทาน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 เยอะๆได้ค่ะคือคนอายุน้อยเนี่ยควรจะทานผักสดผลไม้สดเยอะๆ
ชอบน่ะ อืมเห็นไหมเป็นตัวอย่างที่ดีนี่
นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็น
อันนี้ไม่เป็นภูมิแพ้อันนี้คุณเป็นภูมิแพ้อาหารนะฮะเจออะไรไม่ได้กินหมด
<laughs> ภูมิแพ้อาหาร
ต้องกินที่ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ค่ะ
อ่ะอย่างสับปะรดดีกว่าอาจารย์
ค่ะสับปะรดค่ะสับปะรดเนี่ยก็ดีก็คือมีวิตามินนะคะแล้วก็แกนสับปะรดก็ดีด้วยนะคะแกนสับปะรดก็จะเป็นตัวที่เสริมเรื่องเม็ดเลือดขาว
อืม
อืม
นะคะก็คือเสริมเรื่องภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
อันนี้เหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้อะไรหรือไม่จำแยกเฉพาะได้หมด
นะคะ ไม่แยกค่ะไม่แยกคือภูมิแพ้เนี่ยนะคะก็คือ
ทานได้หมดเลย
อืม
ทานผักผลไม้ให้เยอะๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารสีขาวอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกนะคะลูกเดือยเห็ดหูหนูขาวอะไรเงี้ยนะอาหารสี
ครับ บวบ
ค่ะเต้าหู้ได้ไหมคะ
ขาวจะบำรุงปอดเต้าหู้ก็ได้ค่ะนะคะ
อืม
แต่สับปะรดเนี่ยผมชอบอย่างหนึงอาจารย์ที่สำคัญคือเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปช่วยย่อยอาหารในร่างกายได้ด้วย
ค่ะ
อืม
ใช่ย่อยโปรตีนค่ะย่อยเนื้อสัตว์ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ย่อยโปรตีนถูกต้องเพราะเวลาทำหมูหมักที่บ้านนะฮะเขาจะเอาน้ำสับปะรดเนี่ย
ใช่ค่ะก็จะเอาน้ำสับปะรดมาหมักใช่ค่ะใช่ค่ะ
โรยใช่แล้วมันทำให้เนื้อนี่เปื่อยมากแล้วเวลาเราทานสับปะรดเข้าไปหลังอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยมันช่วยย่อย
ใช่ค่ะใช่ใช่ ช่วยย่อยอาหารดีมากค่ะใช่ค่ะ
สำคัญ
ค่ะ
ทานสับปะรดถือว่าได้สองอย่างเลยนะช่วยย่อยอาหารแล้วก็รักษาภูมิแพ้
นะคะ ใช่ช่วยย่อยอาหารแล้วก็ได้
ภูมิแพ้
ได้ซีด้วยได้วิตามินซีด้วยนะคะ
อืม
อืม
อาจารย์คะพูดถึงว่ามันรักษาภูมิแพ้เนี่ยถ้ เราทานเพื่อป้องกันภูมิแพ้มันเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ดีค่ะดีค่ะก็คือต้องควรต้องทานอยู่แล้วนะคะ
ครับ
คือเราเนี่ยควรจะทาน ผักผลไม้ข้าวกล้องเพราะมันมีวิตามินเยอะไงฮะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวขาวน้ำตาลทรายขาวอะไรพวกนี้นะคะมันไม่มีวิตามิน
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวกับปอดหรือภูมิแพ้นี่คือหมั่นหายใจนะหมั่นหายใจให้เป็นนะคะ
แต่หนูก็หายใจตลอดเวลานะคะอาจารย์
นะคะ ค่ะต้องหมั่นหายใจให้เป็นนะคะก็คือเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะควรจะสูดลมหายใจเข้าให้ลึกคือสูดลมหายใจเข้าให้ท้องพองนะคะแล้วก็พอหายใจออกเนี่ยให้เขม่วท้องนะคะให้ลมเนี่ยลมในท้องเราเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะคะแล้วก็หมั่นหายใจเข้าแล้วก็ทุกเดือนเนี่ยนะคะควรจะไป
ฝึกหายใจฮะ
นะควรจะไปชายทะเลไปภูเขาอะไรเนี่ยไปสูดโอโซนอากาศบริสุทธิ์
ค่ะ
อ๋อเข้าป่าไว้ง่ายเข้าป่าซะ
นะ ค่ะดีค่ะนะคะแล้วก็วิธีบริหารเนี่ยนะคะปอดเนี่ยคือนิ้วโป้งนะคะเอานิ้วโป้งเนี่ยมา ดึงกันเลยนะคะให้แรงๆเลยนะคะแล้วก็กั้นเนี่ยนะคะดึงให้แรงๆนะคะก็จะกระตุ้นเส้นลมปราณปอดเนี่ยฮะทำให้ปอดเราแข็งแรง
เพื่ออะไรฮะ นี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกถึงอันนี้ได้จะเข้าใจเลยนะตีลันจากรยังจำได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ ตีใช้ตีลันจากรค่ะ
อ่าตีลังจากร
ยังจำได้อยู่ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่
เหมือนนก
เกี่ยวกับปอดโดยตรงนะคะ
ก็คือเหนี่ยวกันไว้
เอานิ้วโป้งเนี่ยดึงกันมากๆเลยนะคะแล้วก็นับไป72วินะคะ
คือค้างไว้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะค้างไว้72วิ
แล้วหายใจล่ะคะ
คือจังหวะที่เราดึงแล้วค้าง
หายใจตามสบายค่ะหายใจตามสบายนะคะ
อ๋อ
ก็คือดึงไว้72วิแล้วก็ปล่อยได้นะคะเพื่อไม่ให้เมื่อยแล้วก็ดึงต่อนะคะเพื่อเส้นลมปราณตรงนี้จะกระตุ้นทั้งปอดและลำไส้ใหญ่ค่ะ
อ๋อ
นะคะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ
อาจารย์ครับแล้ว มะละกอฮะเมื่อกี้สับปะรดแล้วมะละกอแล้วฝรั่ง
ค่ะมะละกอก็ จะเพิ่มซีเหมือนกันนะคะฝรั่งก็เพิ่มซีแล้วก็มะละกอก็จะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ
ถูกต้องฮะถูกต้องใช่
ค่ะ
นะคะตัวที่ เสริมเรื่องเกี่ยวแล้วก็มีเรื่องอารมณ์นะคะก็คือท่าน ผู้ชมก็คือต้องไปฝึกสมาธิสักนิดหนึ่งนะคะ
ที่สำคัญครับ
ค่ะ
<laughs> ไปฝึกสมาธินะคะอย่าน้อยใจนะคะอย่าขี้งอนอย่าเก็บกดนะคะผู้ชายเนี่ยนะคะบางทีนะคะมีเรื่องมากๆนะคะออกไป
อย่าขี้งอนนะอาจารย์
ปิดประตูห้องนะคะ
นี่ดีเลย
อย่างดีเลยนะคะตะโกนให้มันสุดเสียงไปเลยนะคะคืออย่าเก็บอะค่ะคือถ้าเก็บไว้เนี่ยปอดเลยนะค
อืม
นี่น้องแพร
ะมีผลต่อปอดก็คือตะโกนไปเลยนะคะคือผ่อนคลายอารมณ์บ้าง
ค่ะ
ถือว่าอาจารย์ให้สูตรมานะเวลาคุยกับแฟน
แล้วก็ไปดูตลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาคุยกับแฟนนะอาจารย์เวลาจะทะเลาะกับแฟนเธออย่างงอนฉันนะเพราะถ้าเธองอนเธอจะเป็นหอบหืด ขู่ไว้ก่อนเลย
แต่จะเป็นภูมิแพ้
แฟน
เธอจะเป็นหอบหืดและภูมิแพ้
อันดับแรกคือแฟนคำถามแรกเธอเป็นไรเปล่าวะ
แล้วมันจะมาเช็คอาการเราทันทีป่วยหรือเปล่าวะเนี่ย
เออมันจะส่งเราเข้า
ตัวร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
อาจารย์แล้ว
ศรีธัญญาเออ
นอกจากผลไม้และการควบคุมอารมณ์ของตัวเองมีอย่างอื่นไหมฮะที่ช่วยเสริมในการภูมิเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีอะไรไหมฮะ
ภูมิคุ้มกันของร่างกายก็คืออย่างที่บอกเนี่ยค่ะว่าเราอยากกินอาหารที่มันไปลดภูมิคุ้มกัน นะคะ
อันเนี้ยสำคัญน่ะ
เพราะว่าอาหารที่ลดภูมิคุ้มกัน
มาเพราะคนเรามันจะไม่รู้ว่า
เออ
เนี่ย
คนเรา
หลายคน
ก็คือ
มันจะไม่รู้ไงอาจารย์ว่าอาหารอะไรที่มันลดภูมิคุ้มกัน
ไม่ทราบไงใช่ เรากินตามใจปากนะอาจารย์
ก็พวก คืออย่างอันนี้อาจารย์พูดนะคะข้าวเนี่ยนะคะ
ว่า
เดี๋ยวกันนะคะเดี๋ยวกัน
ข้าวยังมีคนแพ้เลยอาจารย์
ไม่ใช่แพ้ค่ะแต่ไปถึงข้าวเนี่ยนะคะเขาใส่สารกันมอดเนี่ยนะคะเขาใช้เล่นฉีดเลยนะคะ
อื ม
อ๋อเขามีเดี๋ยวนี้เขาเป็นฉีดนะเหรออาจารย์ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
อันตรายมากเลยคือนอกจากข้าวจะปลูกแบบไม่ออร์แกนิกแล้วเนี่ยนะคะก็คือใช้ทั้งสารเร่งปุ๋ยอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเสร็จแล้วพี่แกก็ยังฉีดสารกันมอดอาจารย์เนี่ยกินข้าวกล้องนะคะเขา
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ทราบเลย
สีมาเสร็จแล้วอาจารย์ก็เอามาทั้งถุงอย่างเงี้ยนะคะแล้วอาจารย์ใส่มะกรูดเนี่ยนะคะมะกรูดสดๆนะคะกับพริกใช่ค่ะกับพริกแห้งเนี่ยนะคะใส่เข้าไปนะคะ2
การมอดเหรอคะ
เดือนยังมีมอดเลยค่ะ
เพื่ออะไรอาจารย์ใส่เข้าไปเพื่ออะไร
ใส่เพื่อกันมอดไงฮะแต่ว่าแค่ 2 เดือนเนี่ยมันยังมีมอดเลยแต่คุณสังเกตไหมข้าวที่เขาขายในห้างสรรพสินค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยนะบางทีเป็นปีเลยไม่มีมอด
อ๋อ ครับ เพราะว่าเขาฉีดใช่ไหมอาจารย์
อืม
เขาฉีดสารกันมอด
แต่เนี่ยเคยได้ยินคุณแม่บอกว่าต้องซื้อข้าวที่มีมอด
เพราะว่าเนี่ย ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือว่า
จะไม่อันตราย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินข้าวขาวเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะเนี่ยนะคะเจอสารกันมอดสารกัน
เออเออเออ
อืม
เชื้อราทั้งหลายแหล่
นะเป็นความรู้ใหม่ความรู้เพิ่ม
นะคะสารฟอก
เพิ่งรู้
เติม
สี
เลยเพิ่งรู้เลย
น้ำอัดลมทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะก็
ครับ
ทั้งนั้นเลยนะคะสารเคมีทั้งนั้น
อ๋ออะไรอะไรที่
นะ อะไรที่เป็นสารเคมี
เป็นสารเคมีอะไรที่ไปเพิ่มอนุมูล
ค่ะ
แต่งสีแต่งกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
สารบอแรก
อืม
ค่ะนะคะ
สารเคลือบสารกรอบ
ทั้งหลายแหล่เลยค่ะ
ยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะก็
นะคะ
อืม
พวกนี้ก็จะทำให้เราเสี่ยงต่อ
ต่อก็คือภูมิคุ้มกันเราจะ
การ
นี่แหละ
ลด
ภูมิคุ้มกันเราลดลงแล้วก็เสี่ยง
แล้วที่
ใช่ค่ะ
ต่อการเป็นภูมิแพ้ง่ายขึ้น
สำคัญ มันไม่ใช่แค่ภูมิแพ้นะอาจารย์นะการที่ทานอาหาร
ใช่ค่ะ ใช่มันเป็นโรคอื่นด้วยใช่
มะเร็งมันก็ตามมา
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่เรื่องภูมิแพ้จริงๆนะ
สารพันโรคดีกว่า
สารพัดโรคใช่
สารพัดโรคจะตามมานะ
ฉะนั้นจะกินอะไรฮะต้องนึกถึงดีๆนะครับอย่าตามใจปากฉะนั้นกินอาหารที่
อืม ใช่ค่ะ
เพื่อสุขภาพดีที่สุดผัก
ค่ะ ผักก็พยายามหาผักปลอดสาร
ผลไม้
ค่ะ
พิษผลไม้ปลอดสารพิษนะคะ
ใช่ แล้วเพิ่งรู้นะว่าอาจารย์บอกเมื่อกี้เนี่ยว่าถ้า เลือกข้าวให้เลือกข้าวที่แบบดูให้มันมีมอดสักนิดนึงก็ยังดีคือถ้ามอดอยู่
เออข้าวที่
ใช่ค่ะ
ได้นั่นหมายความว่าคนเรากินแล้ว
มอดอยู่ได้คน
คนเรากินได้
ปลอดภัย
ก็ปลอดภัยอันนี้คุณแม่บอกมาสงสัยไงตอนเด็กแม่ต้องเอาข้าวไปตั้งกลางแดดให้มอดมันหนีอะแม่บอกว่าเนี่ยถูกแล้วข้าวแบบเนี้ยมีประโยชน์
นะ ใช่ ใช่ ใช่ไม่มีสารพวกสารกันมอดสารกันเชื้อราใช่ค่ะ
เออไม่อันตรายต่อร่างกายอืมนะคะ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะเราจะเปิดสายนะฮะคุณผู้ชมก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ024033456
อืม
ค่ะ
ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้ใครที่เป็นโรคหอบหืดแล้วก็อยากจะรู้เรื่องอื่นๆด้วยก็สามารถโทรเข้ามาถามอาจารย์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะกินนะ
ค่ะ